เธอ
ไม่ มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไปเข้างานได้แล้ว แขกมากันเต็มงานแล้วเนี่ย ไม่ ทำไม ไม่มีสองคนน่ะ
เสือมาอยู่นี่ ไม่นะเสือมาอยู่นี่ต่างหาก
แต่เสือเราเข้าไปในงานกันเถอะลูก ไหนว่าจะมาตามเมียแกไง ทำไมเมียแกมีสองคนน่ะ แฝดเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่มีแฝด
ไม่มีแฝดแล้วทำไมเหมือนกันขนาดเนี้ย
ไมค์ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมผู้หญิงคนนี้อ่ะถึงหน้าเหมือนไมค์ เสือ แม่ นี่ไมค์เองนะผู้หญิงคนนี้ต่างหากอ่ะที่ไม่รู้ทำไมหน้าเหมือนไมค์อ่ะ
โอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยลูก
เสือ ถ้าคุณไม่เชื่อก็พิสูจน์สิคะจะได้รู้ว่าไมค์เนี่ยแหละคือตัวจริง
เราคบกันวันที่เท่าไหร่
20 มีนาวันเดียวกับที่เราเจอกัน
แล้วผมขอคุณแต่งงานที่ไหน
ญี่ปุ่น วันที่เราไปดูภูเขาไฟฟูจิด้วยกันค่ะ
คุณถกกระโปรงขึ้นสิ
ทำไมอ่ะคุณไม่เชื่อไมค์เหรอ
ผมบอกให้คุณถกกระโปรงขึ้น คุณด้วย คุณไม่ใช่ไมค์นี่ คุณเป็นใคร
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะเสือ ไมค์ก็ตอบคำถามคุณถูกไม่ใช่เหรอ
ผมขอไมค์แต่งงาน ที่บ้านก่อนที่จะไปญี่ปุ่นซะอีก แล้วเมื่อวานนะไมค์เขาเดินเตะโต๊ะจนขาเขาเป็นรอยช้ำแต่ที่ขาคุณไม่มีรอยช้ำด้วยซ้ำอ่ะ
พี่ติ่ง
ฮะ ว่าไงนะ
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ ก็เพราะแกนั่นแหละอีไมไม ชีวิตแกดีกว่าฉันทุกอย่าง ถ้าไม่มีแกชีวิตฉันคงไม่ไร้ค่าแบบนี้หรอก
หรือจะมา ชักช้า ลำไย
พี่ติง รอนานไหมคะ พอดีว่าอาจารย์เรียกมายไปคุยเรื่องทุนแลกเปลี่ยนนะคะ
อ๋อไม่นานหรอกจ้า โหไม่ไม้ กระเป๋าใหม่เหรอพี่ขอดูหน่อยสิ
ได้ค่ะ
โอ้ยได้มาจากไหนเนี่ย ซื้อเองเหรอ
พ่อไม้ซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ
โอ้ยดีจังเลยเนาะมีพ่อรวยพี่อะอยากได้แบบนี้บ้างจัง
แต่ว่ากระเป๋าพี่ติ่งก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้อะมาเองก็อยากได้
จริงเหรอ งั้นเราแลกกันเลยไหมพี่ให้
คงไม่ได้หรอกค่ะพี่ติ่ง คือไม่ใช่ว่าไม้ไม่อยากได้ของพี่นะ แต่ว่านานๆทีพ่อไม้จะซื้อให้อ่ะ ก็อยากเก็บเป็นที่ระลึกอะค่ะ พี่คงจะเข้าใจไม้เนาะ
อืม
งั้นเราสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไม้เรียกให้ พี่คะ
ไม่
พี่ติ่ง
คุยกับใครอ่ะ กับผู้ชายเหรอ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชีย
ค่ะ
ฮะ เขาเป็นใครอ่ะ หล่อไหม มีแฟนไม่บอกกันเลยนะ
ยังไม่ใช่แฟนค่ะ เพิ่งคุยกันเอง